เงินเข้าแล้วเช็คสิทธิ์เราชนะงวดสุดท้าย หนึ่งพัน บาท เข้าเป๋าตัง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชน เข้า ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง เรื่องนี้เรามาอัปเดตมาตรการเราชนะเพื่อประชาชน ซึ่งวันนี้โอนเงินงวดสุดท้ายเข้าแอปเป๋าตังแล้ว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ความคืบหน้ามาตรการเยียวยาโควิดรอบ สาม โครงการเราชนะที่ครม.มีมติเพิ่มวงเงินช่วยเหลือจาก เจ็ดพัน บาทเพิ่มอีกคนละ สองพัน รวมเป็น เก้าพัน บาท มาถึงโค้งสุดท้ายหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม รับเงินเพิ่มเราชนะ หนึ่งพัน บาทแรกไปแล้วสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะมาแต่ต้น ส่วนกลุ่มเพิ่งผ่านการตรวจสอบสิทธิ์เราชนะผ่านการคัดกรองการทบทวนสิทธิ์ได้รับเงินงวดแรก แปดพัน บาท เข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังและบัตรประชาชนไปเรียบร้อยเช่นกัน เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมากำหนดรับเงินเพิ่มเราชนะงวดสุดท้ายอีก หนึ่งพัน บาท แบ่งเป็น สอง กลุ่ม ดังนี้ กลุ่มแรกลงทะเบียนเราชนะผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง รับเงินเพิ่มเราชนะอีก หนึ่งพัน บาท เข้าเป๋าตังวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลุ่มที่สอง ลงทะเบียนเราชนะผ่านธนาคารและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน รับเงินเราชนะ หนึ่งพัน บาทงวดสุดท้าย เข้าบัตรประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เงินเราชนะใช้ได้เต็มสิทธิ์ เก้าพัน บาท ซึ่งจะใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้จากกรุงเทพธุรกิจและ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะครับ และนี่ก็เป็นการอัปเดตมาตรการเราชนะเพื่อประชาชน ซึ่งวันนี้สำหรับกลุ่มที่รับเงินผ่านแอปเป๋าตังเงินเข้า หนึ่งพัน บาทงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน รับงวดสุดท้ายวันศุกร์วันพรุ่งนี้ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม และทุกกลุ่มต้องใช้เงินให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถใช้เงินในระบบได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ